ไปแล้วผมผิดไหมที่
ข้าวกับน้ำปลาโดยไม่ได้ใส่แม็กกี้ วันนั้นเราอยากไปวัด เราก็เลยไปโรงเรียน แล้วจองตั๋วกับครูให้ครูพาไปที่ญี่ปุ่น พอถึงญี่ปุ่นเราก็เจอโรนัลโดเขากำลังเตะบอลอยู่ เราก็เลยถามไปว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหน เขาก็เลยแนะนำให้เราไปร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งอาหารร้านนี้อร่อยมาก ต่อจากนั้นเราก็ได้ไปขึ้นเวทีร้องเพลงแล้วเราก็เจอกับคุณจินตลา เขาเลยพาเราไปดูหอไอเฟล หลังจากนั้นแม่ก็ตามมาพบตัวเราจึงเอาไม้เรียวตีเราอย่างแรง และถามว่าทำไมลูกใส่รองเท้าของแม่มาที่นี่ เราเสียใจมากเลยวิ่งขึ้นห้องแล้วล็อกประตู แม่วิ่งตามมา แต่เราไม่เปิดประตูให้ หลังจากนั้นเราก็โดนไดโนเสาร์วิ่งไล่อยู่ในห้อง ซึ่งเราก็ออกมาไม่ได้เพราะว่าเราล็อกประตูตั้งแต่ตอนแรก พอเราร้องขอความช่วยเหลือให้ซูเปอร์แมนช่วยเราเขาก็ไม่ยอมช่วยเรา เราจึงอยากถามว่า ทุกคนงงกับเรื่องที่เราเล่าไหม